หัวหิน มีฝนตกนิดหน่อยนะครับ บรรยากาศก็ เงียบสงบ ครับชายทะเลหัวหิน ครับหัวหิน ชายทะเลหัวหินนะครับ บรรยากาศยามเช้า ก็ มีฝนนะครับมีฝน ครับเป็น สวนอาหารนะครับ ครับ ครับยามเช้า ชายทะเลหัวหิน หัวหินและเป็นถิ่นมีหอย ทะเลหัวหิน บรรยากาศน้ำทะเล ชายหาดหัวหินนะครับชายหาดทะเลหัวหิน ที่นี่คือหัวหิน ครับ